NVIDIA ยังไงวะเป็นภาษา ต้องเปลี่ยนตรงไหนอะ ตั้งค่า language
เดี๋ยวทำไมรูปอ๋อว่ารูปมันรูปเดิม
ใส่ English
ขอบมืด ความคมชัด
English United States
ทำไมมันเป็นภาษาไทยวะเนี่ยชิบหายละ
พอดีใช้ค่ายแดงแล้วครับ
Chapter แล้วก็อะไรวะ ใช้แล้วมั้งเนี่ย
ขอบมืดคืออะไรวะ
Chapter อ่า
ใครมีเว็บ Activate Windows ดีๆบ้างครับ มันขึ้นมามุมขวา
DMC ครับ
ฮะ
DMC เลยครับ
หรือซื้อดีวะ
DMC
ตอนนี้มันเป็นโปรอยู่นะอยู่อะจะอัพ
เป็นโฮมอยู่
จะอัพโ
ก็ต้องโหลดใหม่ปะ
หรออัพโ
เอาครับ
จัดการนะครับ
อีกี่วันหมดอ่ะ
ถาวรครับ
อืม
อุ้ย มีโฮมไหมครับ
เอามา
มีหมดครับ
เซิร์ฟรีเหรอหรือไงเนี่ย
อุ้ยขอมั่งได้ไหมครับ
อะไรนะ
ขอมั่งได้ไหมครับคีย์โฮม
ได้ ได้ครับสุดหล่อเอาโฮมไปทำอะไร
ผมใช้โฮมมาดิผมไม่ใช่โปรดิ
อ๋อ
เซิร์ฟรีเหรอ
ไม่รีนะ
เดี๋ยวทำไม
อ้าวทำไมผมเด้งวะ
เข้าไม่ได้
รูปเดิม
เออ
On click on the game warning เอา
Connection ขอบมืด
หนานี้
อ๋อ รี
Connection fail
เข้าใหม่ เรียกเข้าใหม่
โอ้ได้น้อยกว่าเดิมอีกทำไมได้แค่480วะ
10
เฮ้ย
กำลังปรับ NVIDIA เลย
ไอ้แพ็คไปยิงอะไรวะแม่งตูตกใจเบิด
ขอบมืดคืออะไรวะ
พี่นี่ใครเนี่ย
แพ็คไหมอ่ะน่าจะแพ็คนะ
พี่มันซันเดย์ไหมเหรอ
ใช่ใช่
ดีครับ
โอ้ยเดี๋ยวนะ
ดีเลยครับ
เดินบ้านดีๆเด้อบึมบัมบึมบัม
เมื่อกี้ยัง 750อยู่เลยเป็นเพราะอะไรเนี่ยทำไมคุณภาพมันได้แค่นี้
มันจะเป็นอย่างเงี้ย NVIDIA มันไม่ได้แบบเวอร์วังอยู่นะไม่ได้เวอร์วังนะ
ผมใช้ OBS ครับ
แต่ สภาพมันเป็นแบบเนี้ย
ครับ อุ้ย มีโฮมไหมครับ
พวกสีอ่ะ
ทำระเบิดซื้อแบ็คมาร์เก็ตใช่ปะ
เซิร์ฟรีเหรอหรือไงเนี่ย
มั่งได้ไหม
ใช่ครับเม็ดละแสนครับ
ขอมั่งได้ไหมครับคีย์โฮม
bitrate
เอาโฮมไปทำอะไร
แล้วถูกแล้ว
ผมใช้โฮม
1920คูณ1080ก็ถูกแล้ว
เซิร์ฟรีเหรอ
ผมไปซื้อลวดก่อน
Quality ถูกแล้วอันนี้
เข้าไม่ได้
High ถูกแล้ว
เออ
-2
ไม่ต้องเข็นรถฮอออกจากบ้านด้วยเนี่ยไอ้มอสไปไหนวะ
Connection
หนานี้
Connection fail
โอ้ได้น้อยกว่าเดิมอีกทำไมได้แค่480วะ คือมันต้องไลฟ์ไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยรอ ไปได้แล้วนี่หว่าอีเชี่ยได้1,080 เลย
กำลังดัน NVIDIA เลย
60 frame rate เจอกันครับคุณดู ภาพชัดแน่นอน
ใครเนี่ย
10 เฟรม เฮ้ยโหมันฆ่าไป20ตัวเลยเหรอ
โอ้ยชื่ออะไร
อะไรอ่ะ
ดีอ่ะ
โอ้โห
อุ้ย ดีเยอะนะเนี่ยวันเนี้ย
โดนแล้วโดนเล่นแน่ๆวันเนี้ย
เดี๋ยว
เอ็งยิงไปคูณ20อ่ะ เห็นชัดอยู่นะเห็นคนชัดอยู่นะ
ยับซื้อไปสองได้
เห็นได้60เฟรม
ไม่แล้วไม่เอาอันนี้ออก เออยังอันนี้อยู่เลยเนี่ย
อยาก เดินเข้าไปในบ้านเราเจอ จอดข้างหน้าบ้านไม่ได้
อุ้ยนี่ขนาด stream ไปด้วยเล่นเกมไปด้วยยังใช้ GPU แค่
เอาแล้วฮอทำไมมันอยู่ในนี้อ่ะ
45% 50%
ใครเอาฮอ